สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลวงปู่จบปริญญาเอก หลวงปู่อายุ 80 จบปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ ได้เป็นด็อกเตอร์ พระปลัดนิคมกัดปัญโย วัดน้ำรอบ อายุ 80 ปี เข้ารับปริญญาบัตร เรียนจบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีการจัดงานประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2565 ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ พระปลัดนิคม กัดปัญโย วัดน้ำรอบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีอายุถึง 80 ปี แต่สามารถเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธได้ สมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร ประจำปี 2565 ที่หอประชุม มวก 48 พรรษา โดยปี 2565 มจร มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในและต่างประเทศจำนวน 4,760 รูป มีบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาทั้งสิ้นจำนวน 2,742 รูปคน โดยวันที่ 10 ธันวาคม มีผู้เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 1,011 รูปคน ขณะเดียวกัน สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติมอบถวายปริญญา พุทธศาสตร์ดุษฎี บัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 64 รูปคน และปริญญา พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 2 รูปคน โดยบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์ เช่น นายสมสวาท เล่งสวัสดิ์ รองนายกรัฐมนตรี สปป.ลาว นายสุทธิพงษ์ จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายไพบูลย์ ดำรงชัยธรรม พร้อมทั้งเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากคือ พระปลัดนิคม กัดปัญโย วัดน้ำรอบ อำเภอพูนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีอายุถึง 80 ปี แต่สามารถเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธได้ ด้านพระปลัดนิคม กล่าวภายหลังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรว่า ต้องการเรียนให้ลูกหลานได้เห็นเป็นแบบอย่างว่า การเรียนรู้มีตลอดชีวิต ไม่มีการมาอ้างว่าแก่แล้ว การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นหัวใจของการพัฒนา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ